แล้วผมก็จะเอาเทเดอร์หมักเลย
โอ้โหพี่น้องครับ โหนี่รวงข้าวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมันสวย
ชายนี้ผมไม่กล้าตัดหญ้าครับเพราะตัดแล้วมันจะล้มเนี่ยผมเลยเอาหญ้ากันไว้ให้พอลาล้มมันจะปะทะหญ้าไว้
อ๋อก็คือ
ไม่งั้นมันจะมาปิดถนนแล้วรถก็จะย่ำผมก็เลยปล่อยเลยธรรมดาผมจะตัดสวยเลย
อ๋อ ก็คืออ๋อที่มันล้มมันน้ำหนักมันเยอะนะ
น้ำหนักเยอะแล้วก็
อ๋อ
มันจะล้มทุกปีนะมาปีนี้ผมก็เลยแต่ต้นจะแข็งกว่าทุกปี
เออใช่
ค่อนข้างจะแข็ง
ต้นแข็งใบหนานะ
ครับ ครับ
ใบสากแมลงทำไม่ค่อยได้
ครับครับไม่มีเลย คน
เออ
มาเดินมาฉีดยาที่บอกโอ้โหทำไมต้นแข็งจัง
โอเคครับพี่น้องขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อีกแปลงหนึ่ง บางปะมาสุพรรณบุรีของพี่สานิต เนื้อที่8ไร่เนาะพี่เนาะ
8 ไร่ 2 งานฝ่า
8ไร่ 8 ไร่2งานกว่า
ครับ
รอบที่แล้วได้10เท่าไหร่ครับ
10 ตันเศษครับ
10ตามเศษว่าดีแล้วแต่รอบนี้ดีกว่า
ครับ ครับ น่าจะดีฝ่าเยอะครับ
เยอะ
ครับ
แต่แปลงเมื่อกี้เล่นไปแล้วนะ
<laughs>
แน่นอนเลย 50 แน่นอน
ครับครับ ฮะ
นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวจะเกี่ยวเนี่ยนะมันเขียวหน่อยผมก็จะเอาแล้วเพราะว่ารถเขาไม่ว่างครับ
เอาแล้วเนาะ นะครับเดี๋ยวสาดกล้องให้ดูครับพี่น้องครับ ถ้าลักษณะแบบนี้พี่คือข้าวมันสมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์แต่ว่ายังกำหนดมันวันมันยังน้อยไปหน่อยครับ
กำหนดวันมันน้อยไปนิดนึงแต่เราก็ต้องเอาเนาะ
ฮะ ครับ90เองธรรมดามันตั้ง 95กำลังดีตอนนี้ว่ารถเขาพอติดช่วงสงกรานต์เ
90เอง หยุด
ขาจะหยุดด้วยแล้วก็งานเขาจะข้างเขาบอกถ้าเอาก็เอาถ้าไม่เอามันจะช้าเขาผมก็เอา
โอ้อย่างนี้นี่คือเนื้อเลยนะ
เนื้อเม็ดใสอะ
เม็ดใส่แล้วออก2ชั้น3ชั้นเลยนะ
เม็ดใส ผมเอาไปที่โรงสีไม่ใช่โรงสีทากรเขาบอกว่าเอ๊ะข้าวคนอื่นทำไม เปลือกไม่บางอย่างนี้นี่ทำไมเปลือกบาง
น้ำหนักมันมากนะแป้งมันเยอะนะ
ใช่เขาบอกเปลือกบางดูเม็ดใสเลยเขาบอกดีและราคาเห็นเขียวๆเงี้ยผมยังได้ 9,000 ขึ้น
โอ้โห
<laughs> ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่สานิตบอกกับชาวไร่ชาวนาพ่อแม่พี่น้องเราหน่อยครับว่า ใช้อะไรแล้วก็ทำไมวัชพืชไม่มี
มีน้อยครับมา
มีน้อยผลผลิตได้ต้นทุนลดเพราะอะไรนะครับให้พี่สานิตบอกกับพ่อแม่พี่น้องเราเลย
ครับครับ ครับก็
นะครับ
ผมใช้ก็ใบหยกนี่นะครับหมักฟางแล้วก็
หมักฟางด้วยเทนเดอร์
ครับ
แล้วก็หว่านใบหยก
ครับบาดใบหยกแล้วก็ฉีด กิ่งทอง3 ครั้งเหมือนกันฉีดพร้อมๆกันที่เกี่ยวนั่นนะ
พร้อมๆกัน ก็คือ พูดง่ายๆก็สามสหายเลยเทนเดอร์กิ่งทองใบหยก
ครับ ครับครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่โมนะ
โอ้ไม่อะ
อันนี้ของจริงเลยนะ
ครับคงจริงเลย
นี่คือ ต้นทุนที่ลดลง ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นครับ
ครับ
เจ้าของนาทำเองกับมือทำนาทำเยอะไหม
70 ไร่
70 กว่าไร่ เยอะนะ70 กว่าไร่เนี่ย
<coughs> อันนี้เกี่ยว
โอ้โหพี่น้องครับไหลโจกโจกนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่ครับแปลงนี้8 ไร่ 2 งานครับ อีกแปลงหนึ่งที่เราถ่ายหัวคันนาเมื่อกี้นะครับพี่น้องตอนนี้รถเกี่ยวมาลงแล้วนะครับเกี่ยวไปร้อยเดียวนะครับพี่น้องครับ โอ้โหมันเป็นตาซอน เหลืองเป็นทองนะครับนี่คือทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ แต่เจ้าของนากะไว้แล้วครับ8 ไร่ 3 งานยังไง11 ตันได้แน่นอนครับพี่น้องครับ
เมมใส่นะ เนี่ย
โอ้อย่างนี้ผ่านเลยนะ
มันยังไม่ได้วันด้วยไง ถ้าได้วันมัน
แต่ว่าต้องเกี่ยวมันติดสงกรานต์อ่ะ
ครับ ครับรถเขาติดคิวเยอะไง
โอ้โหพี่น้องครับ นี่คือผลงานครับ หมักเทนเดอร์เราได้ NPK แล้วเนาะใส่ใบหยกลงไปบำรุงอีก
ครับ งามจริงงามจริงครับ
แล้วก็ฉีดกิ่งทองทางใบอีก
ครับ เอางี้3รุ่นสุดท้ายนะที่ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกนะ
ครับ
ยันข้าวตัวนี้นะฉีด3ครั้งอีก3ครั้งผมไม่เคยใส่
ครับ
เพี้ยกระโดดไม่เคยใส่หนอนม้วนใบเลยใช้แต่ไอ้นี่กิ่งทองครับรู้เรื่องเลย
เรื่องเลย สนิทเลย
มันถึงได้แข็งแรงแล้วก็ผมว่ามันถูกเลยมันถูกชุดเลย
ถูกชุดเลยนะ
ถูกชุดเลย
ถูกชุดด้วยแล้วก็ต้นทุนเป็นไงนะ
ต่ำนะครับต่ำ
ต้นทุนต่ำมาก
ครับมันไม่เยอะแยะเลย คนฉีดยังบอกครับทำไมเอามายามาน้อยจังแล้วทำไมไม่ผสมยาฆ่าแมลงเลยล่ะผมบอกผมมั่นใจ พอลองดูแล้วไม่มีแวกดูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
ใบ
ก็ไม่ใช้
แล้วขนาดรวงก้มหมดแล้วเม็ดใส่แล้วใบยังสะอาดนะ
ใบ
ใบสะอาด
ก็ใบเนี่ยดูดิใบยัง
สดอยู่เลยนะ
สดอยู่เลยครับ
อ๋ออันนี้คือสมบูรณ์
ครับ
โอ้โหอันนี้รอบนี้
ก็นี่จะเกี่ยวนะจะเกี่ยวตอนนี้ถามว่าวันมันจะขาดไป2 วันเท่านั้นนะธรรมดานะฮะ
เดี๋ยวดูว่ารอบที่แล้ว10
ใบ เนี่ย
เศษใช่ไหมเดี๋ยวดูรอบนี้
ครับเสร็จ ครับรอบนี้ผมเนื้อฝ่า
เยอะกว่าแน่นอนเพราะมันเนื้อกว่ารอบที่แล้ว
ผมว่าเนื้อฝ่า เนื้อฝ่าเนื้อฝ่าครับ
อันนี้ของเราพันดูรวงเนาะชัดเจนเลย <laughs> โอ้ย
<laughs>